สัมพุทธัสสะ เอวะเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา ราชะคะเห วิหะระติ กิจจัง กุเต ปัมปะเต ตันตะโข ภะคะวา ภิกขุนัง อารัปปะกะเถสิ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจาย มวลหมู่อันพร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จงปากั๋นจ๋ำฟังถี่ดังเฮาจักจี้จะไขลำดับไปไปหน้าบัดนี้แลนา เอกัง สะมะยัง ยังมีกาละคาบนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงสำราญอยู่ตี้ในแก้วกู่ คือเขาคิชฌกูฏอันมีตี้จิ่มใก้เมืองราชคหนคร กับโดยอรหันตเจ้า พันสองร้อยห้าสิบ ต๋นก็มีแล ตัสมิง ขเณ ในขณะนั้นมหาสารีบุตรเถรเจ้าก็ย่อมือก้มเกล้าถามพระพุทธเจ้าว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า อันว่าปารมีปันจั๊นยังมีคุณอันประเสริฐล้ำเลิศแก่สัตว์โลกสงสาร ดังฤๅจา ขออาราธนาพระพุทธเจ้าเตสนา ผายโผดเปื้อหื้อประโยชน์แก่สัตว์โลกตังหลายไปไปหน้าแด่เต๊อะ อะถะโข ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้ากันมหาสารีบุตรเถรเจ้า มาก้มเกล้าอาราธนาขอเตสนาธรรมดวงประเสริฐ พระก็มีกำบังเกิดเมตตาจึงตั้งเก๊าสาสเตสนาว่า นะมัตถุ รัตนัตตะยัง ทานะปารมี โย โส ภะคะวา อิติปิ ทานะอุปปารมี โย โส ภะคะวา อิติปิ ทานะปรมัตถปารมี โย โส ภะคะวา อิติปิ สีลปารมี โย โส ภะคะวา อิติปิ สีลอุปปารมี โย โส ภะคะวา อิติปิ สีลปรมัตถ ปารมีโยโสภะคะวาอิติปิเนกัมมะปารมี โยโสภะคะวาอิติปิเนกัมมะอุปปารมี โยโสภะคะวาอิติปิเนกัมมะปรมัตถะ ปารมีโยโสภะคะวาอิติปิปัญญาปารมี โยโสภะคะวาอิติปิปัญญาอุปปารมี โยโสภะคะวาอิติปิปัญญาปรมัตถปารมี โยโสภะคะวาอิติปิวิริยะปารมีโยโส ภะคะวาอิติปิวิริยะอุปปารมี โยโสภะคะวาอิติปิวิริยะปรมัตถปารมี โยโสภะคะวาอิติปิขันติปารมีโยโสภะคะวา อิติปิขันติอุปปารมีโยโสภะคะวาอิติปิขันติปรมันทปารมีโยโสภะคะวา อิติปิสัจจะปารมีโยโสภะคะวาอิติปิสัจจะ อุปปารมีโยโสภะคะวาอิติปิสัจจะปรมัตถะ ปารมีโยโสภะคะวาอิติปิอธิฏฐานะ ปารมีโยโสภะคะวาอิติปิอธิฏฐานะอุป ปารมีโยโสภะคะวาอิติปิอธิฏฐานะปรมัตถะ ปารมีโยโสภะคะวาอิติปิเมตตาปารมี โยโสภะคะวาอิติปิเมตตาอุปปารมี โยโสภะคะวาอิติปิเมตตาปรมัตถปารมี โยโสภะคะวาอิติปิอุเปกขาปารมี โยโสภะคะวาอิติปิอุเปกขาอุปปารมี โยโสภะคะวาอิติปิอุเปกขาปรมัตถปารมี โยโสภะคะวาอิติปิมหาทัสสะปะโลปะลังภะละปุญญังปุญญา เตจังเตชะสีลังสีลัญจะคุณังคุณาอุคิตังอุคตาสัมปันโน โสภะคะวาอิติปิเวติตัปปังเวติตัปปะมหา ทัสสะปะลาปะลังภาวนังภาวนาปุญญังปุญญาเหตุปัจจโยโสภะคะวะอิติปิอุตตมังอุตตมาเหตุปัจจโยสัมปันโนโสภะคะวะอิติปิพุทธัสสะสัมพุทโธมหาตัสสะปะลามุนีมุนามหาคุณาคุณังลาจะลาจังอาปัตตาสาลิติหิตาจริยาสัมปันโนโสภะคะวะอิติปิสามิติงสะปะละมีปุระโตโสภะคะวะอิติปิอังหัมปิโกมิจลาธัมโมจลาอนาทิโตหันตังอังกันลายานังกโรมิกายเยนะวาจามานัสติอะหัมปิโกมิปัญญาติธัมโมพยาธิอนาติโตหันตังหังกันลายานังกโรมิกายเยนะวาจามานัสติอะหัมปิโกมิมรณะธัมโมมรณะอนาติโตหันตังหังกันลยานังกโรมิกายเยนะวาจามานัสติอันวากถาเตวทูตตังสามนี้กันว่าปุกลาผู้ใดได้จำเริญไปใจใจก่อนจังได้เข้าไกลพระนิพพานเจ้าแต่ดิลีและนาปุกลาผู้ใดมีศีลมั่นคงดีแล้วหือมันเมตตาภาวนาไปอย่าได้ขาดก็จะได้นำเอาตนไปสู่ไตรลักษณะสามประการเพื่อเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาล่ำเปิงดูยังจะลาพยาธิมรณะว่าปัญญามัจจุราชหนักไล่เลยขับไปโนใจใจเงือทวงเอานี้ปันแก่ปันเท่าจะลาหูตาก็มามืดมัวผมยังหัวก็มางอกเอ็นก็หันไปไฟตันตาเกี่ยวฟันก็หลุดหล่อนออกไปตีนไปมือก็มาใส่สันอกและใจก็มาปั่นเปื้อนไหวให้ดังอันพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าอันนี้ได้ชื่อว่าเทวทูตปฐมหัวตีนั้นแลปัญญาที่อนาติโตนั้นก็มีโลกาพยาที่มาเบียดเบียนบ่ขาดจะกินจักนอนก็ลำบากมาเป็นตกยากนักหนาอันนี้ชื่อว่าเทวทูตตนสองแลนา มรณังอนาติโต ถัดนั้นไปพยาธิตั๋วแห่งกล้า มันบ่ไว้หน้าผู้ใด มันก็เต้ากระตำหื้อต๋ายไปสันเดียว อันนี้ก็เป๋นเตวทูตถ้วนสามแล ดังอั้นปุคคละหญิงจายตังหลาย ควรลำเปิงดูยังเตวทูตตังสามนี้ไว้เป๋นกรรมฐานว่า อะยัง อัตตภาโว อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ว่าต๋นตั๋วเฮานี้ก็บ่มั่นบ่เตี้ยง ฮู้ความเหี่ยงไปมา ทุกขาก็เป๋นตุ๊กข์บ่ขาด อนัตตาก็บ่ใจ้ตั๋วแห่งเฮา หากเป๋นว่างเปล่าแล้ว ควรลำเปิงจ๋ำเริญภาวนา พรหมวิหารสี่ หื้อมีใจ๋กล้ในตางธรรม เมื่อได้กระตำสมาธิและภาวนาไปหนอใจ๋ใจ๋ ก็จะได้ฮู้แจ้งหันจริงแจ้งจอด กันมรณะจากเมืองคน พญายมต๋นองอาจก็จักมาโอกาสจะถามว่า ดูราต้าน ยามเมื่ออยู่เมืองคนโลกหล้า ยังจักฮู้จักยังเตวทูตตังสามหรือจา ว่าอั้น กันว่าปุคคละผู้นั้นได้ขานตอบว่า ตั๋วแห่งข้าก็หากฮู้จักแล้วยังเตวทูตตังสามแล้วแล ยามนั้นพญายมพิบาลก็บอกกล่าวหื้อจ่านรกมวลหมู่นำเอาปุคคละผู้นั้นไปสู่จั๊นฟ้า ก็จะได้เสวยสัมปัตติทิพย์เมืองสวรรค์นั้นแล มนุสสา อันว่าคนตังหลายบ่ฮู้จักเตวทูตตังสาม กันพญายมราชถามดังอั้น พญายมก็จะหื้อจ่านรกเอาเจื้อกเหล็กมัดกาดเอาไปตกในห้องนรกอบายปู้นแล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ในธรรมเตสนาแห่งพระพุทธเจ้า ดวงอันประเสริฐนี้ได้จื้อว่าปารมีปันจั๊น อันมีมาในกัมภีร์ปัญญาปารมีถ้วนสาม หิด้วยมีแต๊แล ธรรมดวงประเสริฐนี้หากเป๋นประโยชนะแก่สัตว์โลกสงสารมากนัก มีต้นว่าปุคคละหญิงจายผู้ใดได้ยินได้ฟังได้สั่งสวดสวาธยายก็ดี ได้ทรงจ๋ำจื้อไว้เป๋นกรรมฐานก็ดี ก็จักมีผละอานิสงส์กว้างขวางมากนัก อันจักนำหื้อได้เถิงสุขในจาตินี้และจาติหน้า เตียนย่อมระงับดับเสียยังภยะตังมวล มีต้นว่าราชภัย โจรภัย อมนุสสภัย อัคคีภัย วาโยภัย อุทกภัย ตังเคราะห์เกณฑ์เวรอุบาทว์กังวล อันตรายตังหลาย ภยะพยาธิเมื่อยไข้ตังหลาย อันเกิดแล้วกับต๋นตั๋วก็ดี อันยังบ่เกิดเตื้อก็ดี ดังอั้นก็จักระงับดับหายไป ก็บ่มากลักมา กำมากายได้แม้นว่าสัตว์ตั๋วอันมีพิษและตั๋วเครื่องคาบหยาบจ๊ากาขนองก็บ่มาปองกระทำให้ได้แล จาล่วงสุดภยะตังหลายอันหูบ่ฮู้ต๋าบ่หัน อันป้อยเกิดกับต๋นตั๋วก็จักระงับกับหายไปกับไฟไหลไปกับน้ำพร่ำว่าจะกลับกลายเป๋นดีหื้อได้จ๋ำเริญไปยิ่งกว่าเก่า ได้สุขร้อยเต้าปันปูนก็โดยเตจะแห่งธรรมปารมีปันจั๊นดวงประเสริฐนี้บ่อย่าจะแล ตัสมาเหตุดังอั้นโยคาวจระเจ้าและนักปราชญ์เจ้าตังหลายอันเป๋นมาแล้วแต่ก่อนก็บ่หอนละเสียยักสักต๋น ก็เตียนย่อมถือเอาเป๋นกรรมฐานไว้จุต๋นจุพระองค์บ่อย่าจะแล ปัปปจิตเตนะ อันว่านักบวชเจ้าตังหลายต๋นใดก็ดี ปัจจเวกขิตวา กันว่าได้ลำกระตำบำเพ็งแล้วก็ควรกล่าวเป๋นคาถาว่า อโห วัตตัพพัง จีวรัง ปฏิกูลัง อโห วัตตัพโพ ปิณฑปาโต ปฏิกูโล อโห วัตตัพพัง เสนาสนัง ปฏิกูลัง อโห วัตตัพโพ กิลานะปัจจยเภสัชชปริกขาโร ปฏิกูโล ดังนี้ โดยเหตุว่าอรหันตาเจ้าตังหลายเล็งหันกุลบุตรเจ้าตังหลายได้ปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ภาวนาเอาคุณพระพุทธเจ้าต๋นประเสริฐโดยบทว่า อิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน ตั้งแต่ต้นเถิงปลายนั้นเต๊อะ แล้วก็หื้อร่ำเปิงในใจ๋เถิงปารมีปันจั๊นโดยบทว่า ทานะปารมี โย โส ภะคะวา รอดสุดปลายเป๋นดังอั้นก็ได้กล่าวมาเบื้องต้นนั้นเต๊อะ กันปุคคละหญิงจายฝูงใดได้ปฏิบัติดังกล่าวแล้วก็จะบังเกิดผละอานิสงส์มากนัก จะได้ผาบแป๊ยังข้าศึกศัตรูภัยมาร อุปัทวะกังวลอันตรายตังหลายได้เสี้ยงแล หิ โดยมีแต๊แล อรหันตาเจ้าตังหลายได้แต่งแป๋งยังปารมีปันจั๊นไว้ก้ำจูศาสนาตราบต่อเต้าห้าปันพระวัสสา กันปุคคละหญิงจายฝูงใดได้ปฏิบัติต๋ามกำสอนแห่งอริยเจ้าตังหลายก็จะได้เถิงยังมรรคผละไปสู่เวียงแก้วเนรปานเจ้าแต๊ดีหลี บ่อย่าจะแล ตุมเห ภวันตา อันว่าสูต้านตังหลายได้เกิดมาปบปะใส่พระพุทธศาสนาแห่งตถาคตะ ควรปากั๋นใส่ใจ๋ปฏิบัติต๋ามกำสอนแห่งพระพุทธเจ้า แล้วหมั่นหื้อตานฮักษาศีลภาวนาไปใจ๋ใจ๋ อย่าได้ขาดอย่าได้ประมาทละสา เปื้อได้เอาอัตตาต๋นตั๋ ว ได้ป๊นจากตางตุ๊กข์ยากในวัฏสงสาร หื้อได้เถิงนิพพานเวียงแก้ว เป๋นตี้แล้วดังกำมักกำผาถนาแลนา พระพุทธเจ้าต๋นผาเสริฐได้นำเอาธรรมดวงอันล้ำเลิศมาเตสนาอันมีจื้อว่าปารมีปัญจันอันติดเนื่องสอดด้านมา โดยกรรมฐานอิติวุตตปการเรนะ โดยประก๋านดังกล่าวมานี้แลนา สาสังปารมีพุทธคุณัง นิฏฐิตัง กิริยา อันกล่าวแก้ไขยังธรรมปารมีปันจั๊นก็บังคมสมเร็จเสด็จ